ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปในวันนี้กันนะครับผมก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับร้านซื้อขายเกมเศรษฐี by แอดแพนะครับก็เป็นร้านซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีแล้วก็รับกลาง ไอ ดี เกมด้วยนะผมอ่าใครที่กำลังมองหา ไอ ดี สวยแจ่มๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับอ่าหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี ก็สามารถมาติดต่อคุยกับแอดมินท่านนี้ได้เลยนะครับอ่า ไอ ดี นี้ผมคุ้มๆเลยครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับรับไปเลยนะผมอ่าตำนาน costume อ่าเอลลินนะผมพร้อมกับเซตจี้พร้อมเล่นตามนี้เลยนะครับมีเพชรให้เอาไว้ทำทุนอีกอ่าจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับผมมีอ่านักล่าวิญญาณไก่ทองด้วยมีไนกี้ด้วยมียอมลาด้วยแล้วก็มีเกตาด้วยนะครับพิวก็มีเหมือนกันนะครับตำนานคีมุน costume ก็มีอีกเช่นกันนะครับผมอ่าต้องบอกว่า ไอ ดี นี้ครบจบจริงๆนะผมในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะผมคุณพร้อมที่จะรับ ไอ ดี เทพๆแบบนี้ไปลงเชฟลีกหรือนำไปลงแข่งแล้วหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเลือกช็อปเลือกหาได้เลยนะผมอ่าหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ที่ drop ลงมาหน่อยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับรับไปเลยนะผมอนุบิสคีมุนนะครับผมตึงๆกันไปเลยนะผมอ่ามีจี้ข้างล่างให้พร้อมเล่นอีกเช่นกันนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ถัดไปนะผมก็สามารถมาเลือกช็อปเลือกหากันได้ที่ร้านแอดแพรนะครับตอนนี้แอดแพรก็ขาย ไอ ดี อยู่จำนวนมากแล้วก็รับ ไอ ดี ด้วยเช่นกันนะผมใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำว่าเป็นร้านแอดแพรนะผมอ่าเพื่อจะไม่ถูกโกงถูกเกรียนนะผมการันตีได้เลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับแล้วก็อ่าการซื้อขายทุกครั้งเนี่ยนำให้ผ่านกลางแอดแพรเท่านั้นนะครับจะได้แบบว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าใครแบบอยากจะซื้อขาย ไอ ดี ยังไงก็สามารถมาติดต่อคุยราคากับแอดแพรได้เลยนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดนี้ไว้ใต้ description นะผมใครที่สนใจก็สามารถมาเลือกช็อปเลือกหาได้นะผมก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผม เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในรายเกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ที่ข้างล่างนั่นเองนะแต่ว่าจริงๆมันก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแหละนะครับแต่ว่าผมยังไม่ว่างนะก็ยังไม่ค่อยสะดวกก็เลยได้มาทำวันนี้แทนนะครับอ่ะก็อ่าอีเวนต์นี้นะผมก็มีหลายๆท่านเนี่ยผู้ชมหลายๆท่านเลยนะครับทักเข้ามาถาม inbox ส่วนตัวของผมเยอะมากว่าอ่าควรทำดีไหมนะหรือว่าจี้ชิ้นไหนเนี่ยอ่าทำมาแล้วเราเลือกจี้ชิ้นไหนดีนะผมอ่าหรือว่าอ่าอีเวนต์นี้มันสำคัญหรือเปล่านะครับก็อยากจะให้ผมมาแนะนำใช่ไหมซึ่งมีหลายๆคนทักมาถามผมเยอะมากผมก็ตอบไปยังไม่หมดหรอกครับเพราะว่าก็หลายคนนะผมก็เลยอยากจะให้คลิปนี้เป็นคำตอบไปเลยเพราะว่าอ่าบางทีเนี่ยผมก็ ไม่เห็นแชทว่าแชทมีคนทักมาเยอะจนมันดันดันขึ้นมาจนบางทีผมอาจจะลืมหรือว่าอาจจะไม่เห็นแชทที่อ่ามีผู้ชมทักมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอาจจะยังตอบไม่หมดยังไงผมขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้ตอบนะครับปกติผมจะไล่ตอบหมดแหละแต่ว่าช่วงนี้ผมก็นะมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบนะครับก็เลยอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งขออภัยด้วยที่เลตตลอดเวลาเลยเวลามีอีเวนต์เข้ามาใหม่ตลอดแทบจะทุกเว้นนะครับอืมโอเคก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็จะมาให้เหตุผลนะครับว่า เราควรทำหรือว่าควรข้ามดี หรือถ้าเกิดว่าเราจะทำเนี่ยเราทำชิ้นไหนดีอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งอ่าก็ต้องบอกว่ามันต้องแบ่งจำเพศของผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าผู้เล่นแบบประมาณนั้นประมาณนี้เนี่ยควรทำควรข้ามอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันไม่ใช่สำหรับทุกคนที่อ่าจะสามารถตัดสินใจได้ตามคลิปที่ผมจะแนะนำอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบละเอียดแล้วก็แบบ ฟังแล้วจะได้อ่าแนวทางการตัดสินใจอย่างแน่นอนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ จี้ข้างล่างที่เข้ามาก่อนนะครับว่าเป็นจี้อะไรและมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่าสำหรับจี้ข้างล่างใหม่ที่เข้ามามีสองชิ้นด้วยกันนะครับอ่ะ ชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่าการ์ดเชิญปาร์ตี้ drop นะผมอ่าและไม้ที่ถูกสร้างแล้วเรามาสนุกกับปาร์ตี้กันดีไหม <laughs> อ่ะโอเคนะจะสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูนะผมก็คืออ่าใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกที่ landmark ของฉันนะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง landmark เพิ่มอ่าแล้วก็ไม่ใช่เพิ่มสร้าง landmark ทันทีนะครับขออภัยแล้วก็เคลื่อนย้ายทันทีไปยังพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมอ่าก็คือเหาะเหิน drop นั่นแหละนะครับก็คือง่ายๆว่ามันคือ drop นะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อตก landmark ของฉัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนอ่าซึ่งตีความง่ายๆว่าชิ้นนี้มี drop แล้วก็มีอ่า skill ในการเชิญฝ่ายตรงข้ามก็คือการโจมตี แล้วก็การเคลื่อนย้ายไปในตัวถามว่าดีไหมก็คือดีมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับใน meta ปัจจุบันนะครับอืมโอเค อีกหนึ่งชิ้นนะสวิตช์โดนก๊อปปี้นะครับผมอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับมีโอกาสห้าอ่าไม่ใช่ครับขออภัย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้าง landmark เพิ่มนะครับแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็คือ skill โดนก๊อปปี้ในตัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อทอยเต่านะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอยในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม อ่าผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับซึ่งก็คือความสามารถที่ถูกยำรวมระหว่างหมัดสวิตช์กับโดนก๊อปปี้นั่นเองนะอ่าก็คือวิ่งผ่านอ่าแล้วเตะ แล้วก็อ่ามีเมืองผุดในตัวซึ่งเป็นการวิกแบบแบบหยิบย่อยเท่านั้นนะไม่ใช่การวิกที่จะไว้กันจริงๆนะมันก็เป็นเพียงแค่อ่าการวิกแบบสมัยก่อนนะเนาะอืมโอเคเดี๋ยวน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะในส่วนของวิธีการตามหาเนี่ยนะครับผมก็อ่าจะเป็นการตามหาในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่จี้ใหม่เท่านั้นนะครับมีจี้เก่าที่กลับมาเลยหลังด้วยแต่ว่าชิ้นไหนดีน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่ะ ก็สำหรับวิธีการตามหาคือเราต้องหา S ทั้งหมดสี่ชิ้นใช่ไหมซึ่งทุกชิ้นเนี่ยใช้วัตถุดิบเหมือนกันและเท่ากันทั้งสิ้นนะครับอ่าแล้วการจะตามหา S ได้คือเราต้องหา A ทั้งหมดสามชิ้น A บวกทั้งหมดสองชิ้นซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะปิดอ่าอีเวนต์นี้ได้เนี่ยเราก็ต้องหา A บวกเนี่ยทั้งหมดอ่าสองไม่ใช่สองชิ้นแปดชิ้นครับอ่าก็คือแปดชิ้นจะปิดได้หนึ่งจี้นะครับอ่าก็คือเอาง่ายๆถ้าเราจะปิดหนึ่งชิ้นอะยังไงแล้วผมเราก็ต้องหา S ให้ได้สี่ชิ้นนะครับแล้วต้องใช้ A บวกทั้งหมดแปดชิ้นเข้าใจง่ายเพราะว่า A เนี่ยยังไงมันก็ออกง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้ว่าโดนล็อก A นะอ่าซึ่งอ่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ที่ จะให้ว่าไงดีอะ สำหรับผมนะผม spoil ไว้ก่อนเลยก่อนที่จะอธิบายเนี่ยก็คือมันเป็นอีเวนท์ที่คั่นเวลาครับมันจะทำหรือจะข้ามก็ได้นะครับอืมเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถทดแทนได้อยู่แล้วในตอนนี้นะครับอืมโอเคเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะครับผมอ่ะขอเริ่มจากข้างล่างก่อนวิเคราะห์ทีละชิ้นเลยนะอ่ะชิ้นนี้เนี่ยไม่ขออธิบายนะครับเพราะว่ามันไม่น่าสนใจเลยต่อต่อให้ยังไงก็ตามผมไม่แนะนำให้หานะครับอ่ะโอเคนะผมแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือหมวกระเบิดไทเทเนียมนะครับอ่ะซึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็ยังคงเป็น top meta อยู่นะครับก็ยังคงเห็นได้บ่อยในแชมเปี้ยนลีกนะครับถือว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะอะไรหนึ่งเลยคือมันเป็นจี้หมวกที่มีป้องกันในตัวและผู้เล่นใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับอ่ะเหมาะกับทุกแทบจะทุกตัวละครนะที่ไม่มีหมวกในตัวนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถที่ค่อนข้างดีก็คือความสามารถในการโยนระเบิดซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ top แล้วก็มีประโยชน์มากในส่วนของอ่าการปาระเบิดถ้าเกิดว่าเราไม่เจอการระบายสีนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับไม่หนำซ้ำยังมีผลพลอยได้จากการที่เราได้ landmark ฟรีจากการปาระเบิดไปใส่ landmark ฝ่ายตรงข้ามนะครับยิ่งถ้าเป็นในเดี่ยวสี่มันจะยิ่งโหดยิ่งโกงไปอีกไอ้หมวกเนี้ยนะครับแต่ส่วนมากในลีกเขาก็พกกันนะครับถ้าไม่เจอการระบายสีก็คือจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยปวดหัวสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่านอกเหนือจากการที่ว่าเราปวดแล้วเนี่ยเรายังอ่ามี landmark จากฝ่ายตรงข้ามด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามี landmark แล้วในกรณีที่เราเป็นสายล้มอะนะครับมันไม่ใช่ว่าจะช่วยให้การวิกได้อย่างเดียวนะการปาระเบิดอะมันช่วยให้เราเนี่ยมีเมืองหรือว่ามีพื้นที่ในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีจี้บัตรเชิญอย่างเงี้ยเราก็สามารถคอยไปตกยังเมืองที่อ่าเราไประบายสีหรือว่าไปขโมยฝ่ายตรงข้ามมาเนี่ยด้วยจี้ชิ้นนี้เนี่ยแล้วเราก็สามารถโจมตีได้เลยนะถ้าเกิดว่าจี้ในการเชิญของเรามันแสดงผลหรือว่าถ้าในกรณีของเอลลินใช่ไหมนะครับแล้วหมวกระเบิดมันติดอะเราไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยคือเราลงแท่นแล้วกลับเมืองถ้าในกรณีที่เป็นแผนที่แบบมีแท่นกระโดดกลับเมืองได้อะเราก็กลับเมืองไปโจมตีได้ทันทีเลยซึ่งมันเปรียบเสมือนเป็นการแบบเปิดเปิดเบิกทางให้เราอะสามารถโจมตีแล้วเข้าถึงตัวฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยการที่ตก landmark อะครับมันจะมีฟังก์ชันต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นกับดัก spy หลุมดำหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับที่มันจะทำให้เราสามารถอ่า control เกมได้ง่ายขึ้นกำหนด position ต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับจากการที่เราไปตก landmark ตัวเองเนี่ยการเคลื่อนย้ายกลับมุมด้วยรองเท้า Unicorn Dimension อะไรเงี้ยมันก็จะมีอีกนะครับซึ่งผมมองว่าการปาระเบิดเนี่ยถือว่าค่อนข้างโกงนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้พกกันระบายสีมาอ่าเพราะฉะนั้นอ่ะจี้ชิ้นเนี้ยถือว่าดีแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าเวอร์ชัน Dark มันมีมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่รีบสามารถใช้หมวกที่มีอยู่ก่อนได้นะถ้าเรามีหมวกป้องกันอยู่แล้วใช้ไปก่อนแล้วรอเวอร์ชัน Dark มาก็ได้ค่อยหาแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงๆรู้สึกว่าเจอหมวกใบนี้แล้วมันโหดมันป่วนจริงๆก็หาไว้ได้เลยนะครับหาก่อนได้ใช้ก่อนนะถ้ารอก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่ามันมีแน่นอนแต่จะอีกนานแค่ไหนผมก็ไม่สามารถการันตีให้รับฟังได้นะครับอ่ะส่วนอันนี้นะครับตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันเป็นจี้ที่มีล็อกเมืองคูณแล้วก็มีความสามารถโดนก๊อปปี้ในตัวนะครับอ่าซึ่งล็อกเมืองคูณมัน เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโหลไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเป็น option มาให้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอืมส่วนมานะครับผมต่อมานะขออภัยไม่ใช่ส่วนมาโอเค ก็คือเป็นจี้อีกชิ้นหนึ่งนะผมจี้ชิ้นนี้ที่เป็นตระกูลเกาะลอยฟ้า ซึ่งเป็นตระกูลที่ค่อนข้างนิยมมากๆในยุคสมัยนี้นะครับผมอ่ะก็คือใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกเป็นที่ของฉันอ่ะสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะอ่ะขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะแล้วก็เมื่อทอยเต๋า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มด้านหลังทอยนะก็คือมีกักขังในตัวเป็นเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากนะอ่าแล้วก็มีเกาะลอยฟ้าทอยหน้าหลังแล้วก็ warp นะครับอ่ะซึ่งชิ้นนี้ถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าดีมากครับแต่ว่าเราต้องไปเล่นเฉพาะกับตัวละครที่ไม่มีขังคุกในตัวหรือว่าไม่มี skill ในการโจมตีในตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไปเล่นการ์ดตัวละครที่อ่าเป็นสายล้มแหละนะครับแต่ว่าการโจมตีไม่พออะไรเงี้ยมีแค่ดูดอย่างเดียวหรือว่ามีแค่เชิญอย่างเดียวเราก็สามารถใส่จี้นี้ไปได้ เพื่อที่จะอ่ามันสามารถโจมตีได้หลากหลายมากขึ้นและเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นเพราะว่าการขังคุกเนี่ยนอกจากโล่ทองแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกันได้นะครับยกเว้นกับเฉพาะบางตัวละครเท่านั้นนะที่มี skill กันขังคุกในตัวอย่างเช่นอ่าตัวของวินเทอร์หรืออ่าตัวของ ตัวไหนตัวหนึ่งนะชื่อน้องซัมเมอร์เออซัมเมอร์ครับผมอ่าซัมเมอร์ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวอื่นมากมายครับที่สามารถป้องกันได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตก meta ไปแล้วนะผมอ่ามันก็เลยไม่ค่อยได้พบเจอแล้วส่วนใหญ่นะครับส่วนมากจะใช้โล่ทองในการป้องกันซะมากกว่านะก็เลยมองว่ามันเป็นจี้โจมตีที่ดีครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยแล้วก็อ่าส่วนมากเนี่ยเกาะลอยฟ้าเขาจะไปนิยมใช้พวกเกาะลอยฟ้านิรเทศหรือว่าเกาะลอยฟ้าหลุมดำมากกว่าแล้วก็บางตัวมีขังคุกในตัวอยู่แล้วมันเลยทำให้จี้ชิ้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปสะสมไว้เพื่อจะเอาไปใช้กับการ์ดตัวละครที่ไม่มี skill โจมตีหนักๆอ่ะก็ได้นะครับอืมแต่ส่วนตัวผมมองว่า ไม่ได้จำเป็นมากแต่ก็ดีนะในระดับหนึ่งถ้าสะสมไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับอืมแล้วแต่ว่าท่านมีงบประมาณเพียงพอหรือเปล่าที่จะตามหามันนั่นเองนะอ่ะแล้วก็อันนี้นะผมก็ไม่ขอพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับจี้ชิ้นไหนที่มันไม่น่าสนใจเนี่ยผมจะข้ามไปเลยเพราะมันจะทำให้คลิปยาวเสียเวลาแล้วก็จะได้ไม่ต้องให้คุณผู้ชมไปอ่าโฟกัสที่มันนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งผมอธิบายไปเท่ากับว่าผมยิ่งให้ความสำคัญกับจี้ชิ้นนั้นซึ่งจี้พวกนี้มันไม่สำคัญนะผมก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วก็อ่า ชิ้นนี้นะผมก็คือเราได้พูดถึงในเรื่องของความสามารถไปแล้วนะทีนี้เรามาพูดถึง อ่าความจำเป็นหรือว่าความน่าสนใจนะผมมันควรหามากน้อยแค่ไหนสำหรับจี้นี้นะอ่าก็คือสวิตช์โดนก๊อปปี้อ่ะมันก็เป็นจี้เดินหน้าหลังและโจมตีนะครับอืมซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีครับอ่าแต่หนึ่งเหตุผลเลยที่ผมไม่ค่อยอยากให้หานะผมก็คือว่าสมัยนี้เนี่ยที่ที่เดินหน้าหลังได้อะเขาไปใช้ตระกูลเกาะลอยฟ้ากันหมดนะครับเพราะว่ามันสามารถข้ามแมงกะพรุนของเอลลินได้ไม่หนำซ้ำยังเลือกอ่าตำแหน่งในการลงได้ด้วยนะครับจุดที่เราจะลงเราไม่ fix ว่าจะต้องเป็นจุดที่เราทอยไปถึงเท่านั้น นะครับมันเลยทำให้จี้ชิ้นนี้อ่ะมันเป็นรองให้กับจี้ตระกูลเกาะลอยฟ้านะครับผมแล้วอีกหนึ่งความสามารถที่ให้มาที่แถมมาให้เนี่ยที่เป็นโดรนก๊อปปี้เนี่ยก็ถูกแก้ทางได้หลายอย่างแล้วก็ไม่จำเป็นใน meta ปัจจุบันแล้วด้วยเพราะว่าที่โดรนก๊อปปี้ส่วนใหญ่มันจะใช้กันวิกแล้วก็ใช้เป็น landmark เพื่อจะมี landmark เพิ่มเพื่อให้เราได้โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นด้วยแต่ถามว่ากันวิกสมัยนี้อ่ะมันกันด้วยโดรนก๊อปปี้ได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่ได้ครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้คือสายวิกที่โดดเด่นมันก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกมีพิวแบมิน่าแล้วก็เจวอนนะครับซึ่งที่โดนก๊อปปี้อ่ะไม่ได้มีอิทธิพลต่อตัวละครเหล่านั้นเลยที่เป็นสายวิกที่อยู่ top ๆในตอนนี้นะผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มากนะครับไม่หนำซ้ำ skill ของผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ยังคงเป็นอ่าที่นิยมที่เอามาหยิบหยิบนำมาใช้ในการลง Champions League แล้วก็เป็นความสามารถในการแก้ทางจี้ตระกูลโดนก๊อปปี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าเราไปเจอผีเสื้อสมุทรอย่างเงี้ยแล้วโดนก๊อปปี้เราออกอ่ะเราก็ต้องมาลุ้นว่า skill ในการยกเลิกการสร้าง landmark เพิ่มของผีเสื้อมันจะติดหรือเปล่านะซึ่งผมมองว่ามันเป็นความสามารถที่ฟรีไปเลยนะสำหรับโดนก๊อปปี้ในตอนนี้ประโยชน์ของมันน้อยมากนอกเหนือจากการที่ว่าเราได้เมืองเพิ่มเราทำให้เราโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะอืมเพราะว่าถ้าเราเอาไปกันสายวิกแง่กันไม่ได้แล้วนะครับสายวิกสมัยนี้มันไม่สนโดนก๊อปปี้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือการ์ดอ่าเชิญปาร์ตี้ดอกที่เป็นจี้ใหม่ที่เข้ามาพร้อมกันนะครับอ่ะทีนี้ถือว่าเด็ดมากนะครับอืมแต่ผมก็จะขอพูดถึงในเรื่องของความจำเป็นแล้วก็อ่าเราควรที่จะทุ่มหามันไหมแล้วกันอ่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่อ่าไม่เดือดร้อนคุณมีเพชรมากพอมีเพชรหลักหมื่นอ่าสี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยหรือว่าสามสี่หมื่นก็ได้นะครับก็อ่าสมควรที่จะหาไว้เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นการสะสมคอลเลกชันที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นจี้ที่มีประโยชน์ทั้งสองความสามารถก็คือ drop แล้วก็เชิญนะครับผมอ่าซึ่งความพิเศษของจี้ตระกูลบัตรเชิญเนี่ยมันคือการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งมันไม่ fix นะครับว่าเราจะต้องแบบไปอยู่ในจุดที่ใกล้กับฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในรัศมีการโจมตีของเราไหมอย่างเช่นตัวเอลินเนี่ยก็ถ้าเป็นการโจมตีของเอลินก็คือจะต้องจำเป็นต้องอยู่ในสี่ช่องหน้าหลังนะครับหรือว่าอยู่ในแถวด้วยการโจมตีแมงกะพรุนนะครับแต่สำหรับบัตรเชิญแล้วเนี่ยมันเป็นจี้ที่ไม่ไม่ตก meta เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นการโจมตีระยะไกลแล้วก็มันสามารถช่วยต่อ combo ให้กับสายจัดเทศกาลได้ดีอย่างเช่นเอลินวินเทอร์หรือว่าจะเป็นอนูบิสอะไรแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีแล้วก็เล่นได้หลายหลายตัวละครเป็นจี้โจมตีชั้นดีนะครับอ่าแล้วก็ยังคงนิยมใช้ในการลง Champions League อยู่ในปัจจุบันนะครับยังควบคู่มากับ skill อ่า drop ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ combo กันมากๆนะครับ drop ไปใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยแล้วก็สาบเขา drop ไปด้านหลังเขาแล้วก็สาบเขาอะไรแบบเนี้ยมันมีประโยชน์มากนะครับในส่วนของ skill drop และทำให้เราได้ landmark ด้วยนะครับทำให้เรามีพื้นที่ในการโจมตีฝ่ายเยอะขึ้นนะครับแต่นะครับผมก็แนะนำสำหรับคนที่มีงบประมาณมากพอที่จะปิดนะผมอ่าอย่างเช่นอ่าอีเวนต์เนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้มีตั้งแต่ อ่า หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับอ่าถ้าอยู่ใน rate นี้เนี่ยมีโอกาสปิดได้นะครับอ่าถ้า หกพัน เนี่ยอาจจะมีโอกาสสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอ่า หนึ่งหมื่น เนี่ยก็อาจจะมีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยซึ่งมันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับว่าจะปิดเยอะปิดน้อยหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะปิดได้ในงบประมาณที่น้อยกว่านี้นะครับผมมันก็นะก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะขอให้อยู่ใน rate หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับเราค่อยลงมือทำเพราะว่าอีเวนต์แบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอ่าทำไปแล้วปุ๊บอ่ะเราไม่ปิดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีอ่า choice รองให้เรานะมันไม่มีแบบต้องใช้ S สองชิ้นเพื่อแลกใช้ S สามชิ้นเพื่อแลกถ้าไม่ปิดก็คือไม่ปิดเลยนะแล้วก็ไม่ได้อะไรชดเชยด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องถ้าเราตัดสินใจทำไปแล้วเราต้องคิดว่าเราจะต้องปิดให้ได้นะครับอืมโอเคอ่ะแล้วก็อ่าในส่วนของผู้เล่นที่ผมอยากจะแนะนำให้ข้ามนะครับก็คือผู้เล่นใหม่ๆนะครับอ่าหรือว่าผู้เล่นที่อ่ามีบัตรเชิญดีๆอยู่แล้วเช่นบัตรเชิญไล่กานะครับบัตรเชิญต้องสาบอะไรแบบเนี้ยนะครับสามารถที่จะข้ามได้เพราะว่าอ่าหนึ่งเลยคือจี้ตระกูล drop อะนะครับผมมันมันดีนะมันดีแต่มันก็สามารถทดแทนอย่างอื่นได้เช่นรองเท้า drop dimension อะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วเราก็ไปใส่บัตรเชิญอย่างอื่นแทนหรือไม่จะใส่เป็นจี้ตระกูลบัตรเชิญสาวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับอืมโดยส่วนใหญ่อะผมมองว่าการลง Champions League อะการสาบมันมีภาษีมากกว่านะครับมากกว่าการโจมตีหลายๆแบบอ่าสำหรับผมแล้วบัตรเชิญสาบเนี่ยมันยังคงดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเชิญสาบอยู่แล้วเนี่ยข้ามได้นะครับอืมก็คือผู้เล่นใหม่รวมถึงผู้เล่นที่มีอ่าเขาเรียกไงอะ มีคอลเลกชันแล้วก็จี้ดีๆมากพอแล้วเนี่ยสามารถเลือกที่จะข้ามได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอ่าความสามารถที่หลากหลายหรือว่ามีความสามารถที่สำคัญถึงขั้นที่ว่าจะมาแทนบัตรเชิญทุกเวอร์ชันนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นจี้ชิ้นเนี้ยยังไงเนี่ยเราก็ต้องใส่หมวกขนไล่กาไทเทเนียมนะครับเพราะเราจะไม่มีสาบอ่าแล้วเปอร์เซ็นต์ก็จะ drop ลงมาจากบัตรเชิญไล่กาใช่ไหมอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่หมวกอ่าไล่กาไทเทเนี่ยเราก็จะต้องยอมถอดไอ้จี้ อย่างเงี้ยออกไปนะผมอ่ะเนี่ยที่เราต้องใส่เป็นหมวกเนี่ยแทนที่เราจะได้ใส่หมวกแล้วก็ใส่บัตรเชิญไล่กาใส่หมวกนี้เพื่อมีปาระเบิดแล้วก็ใส่บัตรเชิญไล่กาในการโจมตีทั้งเชิญแล้วก็ทั้งอ่าสามหมวกไล่กากลับกลายเป็นว่าเราต้องมาใส่จี้ชิ้นนี้เพื่อได้ drop แล้วเสียอ่าผลไล่กาไปนะผมอืมซึ่งผมมองว่า มันไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มแลกเท่าไหร่นะครับอืมถามว่าดีไหมมันดีนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไล่กานะครับเพราะว่าไล่กาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่แบบโดนทีนึงก็ปล่อยปล่อยจอยได้เลยนะครับผมเลยมองว่า ก็อาจจะยังเทียบไม่ได้นะหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าดีมากก็ได้นะอาจจะดีกว่าบัตรเชิญไล่กาก็ได้แต่มันก็แล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาแทนขนาดนั้นหรือหลายๆคนอาจจะอ่าชอบแบบอ่าใส่จี้ชิ้นนี้แล้วใส่หมวกหัวไล่กาไทเทก็ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะ drop ลงแล้วเราก็จะใส่หมวกอย่างอื่นที่มีความสามารถในการปาระเบิดไม่ได้นะครับหรือว่าจะใส่หมวกที่เป็น discharge ไทเทเนียมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกันซึ่งเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันมันไม่มีผิดถูกแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครมีบัตรเชิญรายการอยู่แล้วแล้วไม่ได้แบบอยากจะสะสมไม่ได้เป็นสายสะสมอะสามารถที่จะข้ามได้นะครับอืมสามารถที่จะข้ามได้อ่าแล้วก็ผมแนะนำสำหรับคนที่ อ่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไปสนใจจี้นี้จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบตอบโจทย์เพราะว่ามันมีทั้งความสามารถในการปาระเบิดแล้วก็มีป้องกันในตัวด้วยนะครับซึ่งมันก็ นั่นแหละถ้าผู้เล่นใหม่ไม่มีป้องกันก็จะตายง่ายนะครับแล้วหมวกมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นกับ ทุกๆตัวละครอยู่แล้วยังไงก็ต้องใส่หมวกทุกตัวมัน fix อยู่แล้วนะครับยังไงเราก็ต้องหาต่อให้เราไม่หาตอนนี้อนาคตก็ต้องหานะครับอืมก็เลยคิดว่าผู้เล่นใหม่ควรจะไปจับจองหมวกซะมากกว่านะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะหลักๆก็คือมาเชื้อรายการ drop ที่น่าหานะผมแล้วก็อ่า หมวกระเบิดไทเทเนียมนะครับอ่าแต่สำหรับคนที่ไม่ควรหาบัตรเชิญ drop ก็คือคนที่อ่าไม่ได้มองว่าจะต้องแบบเอาจี้นี้มาแทนบัตรเชิญเวอร์ชันอื่นขนาดนั้นอ่าก็คือเราชอบบัตรเชิญอื่นมากกว่าก็ข้ามไปได้เลยหรือผู้เล่นใหม่ๆที่ยังไม่มีหมวกก็ไปหาชิ้นใหม่อ่าชิ้นที่เป็นหมวกแทนนะแล้วก็คนที่อ่ามีงบประมาณไม่ถึงเท่าที่ผมอ่ากำหนดให้ฟังก็คือ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยก็ข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสไม่ปิดหรือถ้าคุณจะลองก็ได้ถ้าคุณอยากจะลองโดนตัวเองก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือ อ่าแค่แนะนำเฉยๆนะก็ไม่สามารถบังคับได้นะครับคุณอาจจะดวงดีปิดแค่ สามสี่ พันก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับอ่ะโอเคนะผมก็มีประมาณนี้สำหรับทั้งหมดนะโดยรวมก็คือน่าหาทั้งสองชิ้นนะก็คือหมวกระเบิดกับอ่าตัวนี้นะผมอ่าแต่หมวกระเบิดหรือว่าเกราะลอยฟ้ากักขังเนี่ยรอเวอร์ชัน dark ได้ก็รอนะครับเพราะว่ามันมีมาแล้วนะครับอืมไอไอนี้อันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละผมว่าอันนี้ยังไม่มีแต่ว่าน่าจะใกล้มาแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะข้ามได้นะครับอืมส่วนบัตรเชิญ drop เนี่ยก็สำหรับสายสะสมนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมีไว้อ่าอุ่นใจกว่าอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหาใช้ไม่มีทีหลังอะไรเงี้ยอืมเผื่อเราแบบอยากจะมีแบบว่าสมมติว่าเราใช้ปากกาเนี่ยเราอาจจะอยากมีทั้งปากกาแดงปากกาน้ำเงินปากกาดำหรือว่าอ่าปากกาเมจิกหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นซึ่งคุณสมบัติแล้วก็ความอ่าแตกต่างเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปอ่าซึ่งมันดีดีทั้งหมดนั่นแหละในตระกูลบัตรเชิญที่ออกมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นไล่กาบัตรเชิญอ่าต้องสาบหรือจะเป็นบัตรเชิญตัวนี้นะครับที่มาใหม่มันดีหมดแต่ว่าผมพูดถึงในเรื่องของความจำเป็นแล้วก็ในเรื่องของความอ่าแพร่หลายในการใช้เนี่ยบัตรเชิญไล่กามันค่อนข้างมีภาษีมากกว่านะอืมหรือถ้าเกิดว่าเราไปใช้บัตรเชิญอื่นนะยังไงเราก็ตั้งใส่หมวกของไล่กาไปอยู่ดีนะแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะ drop ลงมาจากบัตรเชิญไล่กานะซึ่งผมมองว่ามันอาจจะคุ้มหรือไม่คุ้มแลกก็ อืมผมว่าส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้มนะครับก็เลยอาจจะแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเชิญดีๆอยู่แล้วก็ข้ามไปได้นะครับอ่าก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วนะหลังจากที่ฟังผมอธิบายมามากความนะครับผมอ่ะยังไงอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมก็ขอขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะผมอ่าถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงก็อ่าอย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครตัดสินใจทำไปแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมก็ยังไงขอให้ทุกคนปิดอีเวนต์น้อยๆนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ